จับตาสัมพันธ์ พลอย โต้ง หลังคุณมัมตัดพ้อรัวๆ เรียกได้ว่าทำเอาขาเผือกหูผึ่งเลยแหละค่ะ หลังเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์จับตาความสัมพันธ์ของนางเอกตัวแม่พลอยเชอร์มาน และแรปเปอร์หนุ่มคนดัง อย่างโต้งพิทวัฒน์พฤกษกิจ หรือโต้งทูพี เพราะในวันเกิดพลอยที่ผ่านมาก็เพิ่งจะหวานกัน แต่จู่ๆคุณมัมหรือพลอยก็ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อรัวๆผ่านทาง IG Story ซึ่งเรื่องนี้เจ๊มอยได้ออกมาโพสต์เลยว่า มึง มัมเป็นอะไรนะ เมื่อคืนโต้งทูพีลงสตอรี่อวยพรมัมรัวๆ แต่ตอนนี้เอ้า สตอรี่หายไปแล้วนะ บ้า จะมาทะเลาะผิดใจกันในวันเกิดไม่ได้จิ วันหยุดแต่พวกมึงลุกขึ้นมาทำการบ้านค่ะ #อีพิมเมียโต้งทูพีท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า จะไปได้สักกี่น้ำ ให้นอนบ้างเถอะ จะตี้บ่อยๆไม่ได้นะ ช่วงแรกๆก็เอาใจตามใจไปไหนไปกัน สายตี้ แต่คนเรามันต้องมีเวลาพัก และมีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง คนมันง่วงอ่ะ ให้นอนก่อนค่อยว่ากัน พลอยเด็ดขาดเรื่องหัวใจ ง่วง หรือจุดๆๆพลอยเท่ากับทำอะไรก็ผิด เพิ่งรู้ว่าตั้งแต่เกิดมาพลอยไม่มีสิทธิ์ง่วง งานนี้ทำเอาแฟนๆจับตาเลยว่าคุณมัมจะมีการงอนอะไรหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าอาจจะแค่ง่วงแล้วงอแงหรือเปล่า เอาเป็นว่าเรื่องนี้ต้องรอถามคุณมัมแล้วล่ะเนอะ